สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องมุกมิลค์ สตอรี่นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็จะมา พูดถึง อของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค นะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ลงไปนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ อยากให้ น้องๆนะคะ น้องๆ ที่ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ไปเกี่ยวกับการมาสายนะคะ อยากให้น้องๆเข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ การที่ บริษัทบริษัทหนึ่งนะคะค่ายโตเพค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ก็คือ บริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งก็ต้องมีระเบียบวินัยนะคะมีกฎระเบียบ นะคะซึ่งแอดเองก็เคยทำงานบริษัทมาก่อน นะคะ การถ้าเรา ถ้าทุกคนนะคะขาดความมีระเบียบวินัยนะคะ มันก็จะมีปัญหาในองค์กรนะคะ เราไม่อยากให้ปัญหานั้นเป็นเพียงน้ำผึ้งหยดเดียว นะคะ อยากให้ น้องๆนะคะ ที่มาสายหรือว่าอะไรจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม น้องๆนะคะ น้องไม่ได้อยู่ในรูปแบบระบบบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลนะคะ แต่น้องๆอยู่ในบริษัทที่เป็นระบบโซเชียล ทำอะไรนะคะ ก็ต้องคำนึง ถึงผลต่างๆที่จะตามมานะคะ ถึงผลต่างๆที่จะตามมาเพราะว่า น้องๆมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มี เอฟ ซี ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ย เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อย happy ในตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย กลัวมันจะเป็นเรื่องบานปลาย กลัวมันจะเป็นเรื่องที่ ขยายวงกว้างออกไป นะคะ อยากให้น้องๆทุกคน นะคะ อยู่ในกฎระเบียบ ของบริษัทนิดนึงนะคะอันนี้พูดในฐานะ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค นะคะ ในฐานะ เอฟ ซี ไม่อยากได้ยินปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มันจะส่งผลเสียทุกฝ่ายใน ในค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะ ฝ่ายตรงข้ามก็จะเอามาโจมตีนะคะ เอาเรื่องนี้ไปขยายความกันต่อ ระบบโซเชียลก็อย่างที่ทราบอยู่เนาะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จ้องจะตีแผ่ออกไปนะคะ น้องๆมีโอกาสดีกว่าทุกๆคนนะคะ ในการที่เข้าไปอยู่ในองค์กรของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ หลายๆท่าน หลายๆคนอยากเข้าไปทำงานด้วยนะคะ อยากเข้าไปอยู่ในองค์กรนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแต่การ support นะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ช่วย support นะคะ น้องๆในค่าย โอเค น้องๆก็มี เอฟ ซี ของของตัวเองนะคะ ก็มี เอฟ ซี ของตัวเอง แต่ เอฟ ซี ตรงนั้นน่ะก็เกิดมาจาก เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไปสนับสนุนพวกน้องๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นการที่แบบเป็นห่วงนะคะ เป็นเป็นห่วง แต่ก็คิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็ยังยังไม่ได้มีมาตรการอะไร เพียงแต่ว่าที่โพสต์ออกมาก็เลยเป็นการเตือนสติน้องๆนะคะ เตือนสติน้องๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อายุขนาดนี้นะคะ บริหารเอ่อบริหารต้องอีกกี่คนนะคะ บริหารอีกกี่คน เพราะฉะนั้นไม่ไม่อยากให้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ทำงานซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังอยู่แล้ว ตาเป็นสับปะรดอยู่แล้ว นู่นก็งาน ไอ้นี่ก็งาน ไอ้นู่นก็งาน ไอ้นี่ก็งานนะคะ อยากให้อยู่กันแบบ อยู่กันแบบมีมีมีความพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็อยากฝากน้องๆไว้ในฐานะ เอฟ ซี บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ไม่อยากเห็นดราม่าใดๆในค่ายเลยนะคะ แค่รับดราม่าข้างนอกนี้ก็หนักแล้วค่ะนะใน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 บางเรื่องบางประเด็นนะคะ อันนี้ขอฝากน้องๆไว้เนาะการที่ เอฟ ซี ช่วย support ต่างๆนะคะในในในค่ายเพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยน้องๆอ่ะก็บอกตามตรงว่าก็ได้รับผลพลอยได้ด้วยเนาะในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะที่เข้ามาก็อยากให้ทุกคนรักษานะคะรักรักษาในความเป็นหน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนโหงานที่สกลเป็นไงคะ คนมหาศาลเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ ลงไปโอ้โหถึง เอฟ ซี เลยอะ เราอยู่เราเราอยากอยู่ตรงนั้นบ้างจังนะ แอดแอดอยากไปดูบ้างแต่ว่านั่นละไกล แอดอยู่ทางเหนือก็ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมา เล่นทางเหนือนี่ก็เออประมาณสักวันที่เจ็ดเนี่ยแหละมาเล่นที่ เชียงคำงานอนุสรณ์หรือเปล่าเท่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ เดี๋ยวก่อนถ้าแอดว่างแอดจะไป นะคะ พอแอดก็อยู่พะเยานะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมาพะเยาเออ ไม่รู้ว่าจะจะ มีเวลาไปหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ติดไม่ติดอะไรไม่ติดภารกิจอะไรก็จะไปดู ขอสักครั้งเถอะ นะคะ คุ้มค่ะในการที่เราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตของโตเกียวมิวสิค คุ้มมากๆศิลปินก็หลายท่านนะคะการ entertain บนเวทีก็ สุดยอดนะคะ แดนเซอร์ก็เต้นเก่ง นะคะ มีเพลงก็หลากหลายนะคะ ทั้งหมอลำทั้งสตริงทั้งเพลงอะไร ในในความเป็นค่ายเพลงของโตเกียวมิวสิกมีเพลงหลายรูปแบบ นะคะ ไม่ใช่ว่ามีจะร้องเฉพาะเพลงทางภาคอีสานหรือเพลงหมอลำอย่างเดียว นะคะ ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ โอเค ลงไป entertain เอฟ ซี ต่างๆคนที่มาอยู่หน้าเวทีต่างๆเนี่ยเนี่ยเราเราเราอยากเห็นภาพแบบเนี้ย pan ออก pan กล้องออกไป คนดู เต็มหน้าเวทีเลย เนี่ยแหละค่ะ สนุกสนานมากบนเวทีนะคะ ก็ นะคะอยากให้เห็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เวทีก็มีแต่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆในค่ายนะคะก็นะ นั่นแหละค่ะรักษาความเป็น กฎระเบียบนิดนึงนะคะ อะไรที่ที่ที่ผ่านมาแล้วก็ก็ผ่านไปนะคะเรายังอยากเห็นน้องๆชุดนี้นะคะ เดินเคียงคู่ไปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะช่องมุกมิสตอรี่เป็นช่องใหม่นะคะ คนติดตามยังไม่เยอะเลยค่ะ บอกตามตรงว่าคนติดตามสิบกว่าคนเองยังไม่ถึงยี่สิบเลย แต่อยาก อยากพูด อยากทำ อยากพูดถึงในแง่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในแง่ของโตเกียวเพลง ค่ายเพลงของโตเกียวมิวสิก อยากพูดในเรื่องของศิลปิน เพราะทุกคนในค่ายมีแต่อายุน้อยๆ มีแต่ความบริสุทธิ์ นะคะ มีแต่ความดู ร่าเริงสดใสมองแล้วสบายอกสบายใจ นะคะ สบายหูสบายตา นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอยากมีโอกาสอยากอยากไลฟ์สดนะคะ อยากไลฟ์สดบ้างนะ จะได้มีโอกาสคุยกับ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าถ้าแอดพูดคนเดียวอย่างเงี้ยมันมันอาจจะ บางครั้งดูน่าเบื่อเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ